สวัสดีครับ ผม ผมทนไม่ไหวครับ ที่ เป็นนักนักศึกษา ไปประท้วง ครับ ไปสถานทูตเยอรมันให้ประเทศเยอรมันตรวจสอบในหลวงครับ มันไม่ใช่เรื่องครับมันไม่ไม่ไม่ใช่หน้าที่เรา ไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่นักศึกษาไม่ใช่ทำแบบนั้นเอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้ นักศึกษามีความคิดเป็นของตัวเองจริงไหมหรือว่าใครจูงมูครับ เดี๋ยวไปสถานทูตเยอรมัน ไปให้ต่างชาติเขาเฉียดคอเราวะ <laughs> ไปต่างชาติไปสถานทูตเยอรมันไอ้ ทางต่างประเทศเขาตรวจสอบพอเรา เฮ้ยมันคิดได้ไงวะ มันคิดได้ผันปลื้อวะครับ ผมดนุพรรัตนสมบูรณ์ ครับ เอ่อหมายเลขบัตรประชาชนผมเป็นเกิดเป็นคนไทยสัญชาติไทยนับถือศาสนาพุทธครับ นี่มันมันเกินกว่าเหตุไปแล้วครับ ผมได้เลย รายการของคุณจอมขวัญนะนะโอ้ปะทะกับคุณปารีณา ครับปารีณาก็ไม่ได้เป็นเป็นสสที่ที่ดีเออโอเคครับแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างก็ ปารีณาแหละพูดถูกนะครับ พูดถูก เรา เลือกตั้งไหมครับใช้งบประมาณไปกี่ร้อยล้านนะครับ เลือกมาแล้วประท้วง เขียนรัฐธรรมนูญไหม เอาไหมอ่ะ ใครประท้วงกันตัดคอกันเอาไหมอ่ะ ทำไม ทำไมไม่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  เอ่อ ไม่ ไม่ได้วะพูดไม่ถูกวะ ทำไมไม่พูดเกี่ยวกับนักการเมืองมั้งอะน้องไม่ ครับ เอ่อม็อบนักศึกษานี่แหละครับทำไมไม่พูดถึงนักการเมืองมั้งนักการเมืองคนไหนจับได้ทุจริตประหารชีวิต เออเอาไหมอะ เอาไหมอะ ผมรู้ครับผมรู้ท่านผมรู้ท่านผมเป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ผมรู้อเมอเมริกาอีมาตั้งฐานทัพที่อู่ตะเภาเพื่อต่อกรกับจีนแต่พลเอกประยุทธ์ไม่อาย ถึงเคนครับ เคนจริงๆ เคนถึงกับมาให้นักศึกษาอยู่ในเบื้องหลัง ไม่รู้คุณธนาธรไหมแต่โมเดลฮ่องกงโมเดลนะครับฮ่องกงโมเดลนี่มีอ่าต่างประเทศอยู่เบื้องหลังแน่นอนครับซึ่งอย่าแทรกแซงประเทศเราครับเราอยู่หรือเราปกครองโดยเราเองครับเราไม่ได้เป็นขี้ขา ครับโอเคคุณขายได้มาถ้าเราเอาของดีเราก็ซื้อของไม่ดีเราก็ไม่ซื้อครับแต่ทำไมซื้อเรือดำน้ำจาก จากประเทศจีนมีปัญหาใช่ไหมถ้าซื้ออเมริจากอเมริกาไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ นี่ก็พูดกันตรงๆครับซึ่งแหละครับหลายพลเอกประยุทธ์ทำไมไม่พูดถึง ในกรณีรัฐบาลก่อนที่ทำให้เราเป็นหนี้แปดหมื่นกว่าล้านนะครับเป็นหนี้สิบหกปีอะปี ปีละ เราต้องเอานี่เอาเอาภาษีประชาชนนี่นะไปส่งทำนี่ไว้ทำไมไม่รับผิดชอบทำไมไม่เอาตังเข้ามา อืมประท้วงมั่งสิพูดมั่งสินี่ไม่พูดถึงเลย ครับ นายหลวงอะ นายหลวง เขาเป็นพอเรา เสียเลือดเสียเนื้อกันมาเยอะประเทศไทยครับ โดยวัฒนศิลป์ก็ดี โดยอำนาจก็ดีครับเขาเรียกว่าการใช้ การใช้ท่วงอำนาจกัน ครับทำมานานแล้ว ครับทำมานานแล้ว ประวัติศาสตร์ลองไปศึกษาแหละมั้งครับประวัติศาสตร์ไอ้คณะราษฎรเนี่ยเป็นคณะโจรเพราะสมเด็จพระปกเกล้าฐาน เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ ประทานให้กับประชาชนเลว ในคณะราษฎรคณะราษฎรสมัยนั้นอะไรรุ่น อะไรทุนจากนายหลวงนี่แหละให้ไปเรียนต่างประเทศได้มีความรู้ความสามารถขึ้นมาแล้วก็มารัฐประหาร ถ้าถามว่าตอนนั้น สมเด็จพระปกเกล้ารัชกาลที่เจ็ดนะครับ ฐานสั่งให้สู้ก็ได้ฐานฐานมีฐานครับฐานสั่งให้สู้ก็ได้แต่ฐานเนี่ยไม่สั่งให้สู้ครับเมื่อหลังจากที่พระองค์ทรง สวรรคตแล้ว พระองค์ไม่ได้ตั้งรัชทายาทใครแล้วทำไมไม่ปกครองกันนะ เออเอาตั้งแบบประธานาธิบดีสิเออ ตั้งสิตั้งสิทำไมไม่ตั้งกันเพราะมันทำไม่ได้ครับเลยไปอัญเชิญครับ รัชกาลที่แปดมาขึ้นครองราชย์ การอัญเชิญนะครับอัญเชิญอัญเชิญแล้วก็ รัชกาลที่แปดทรงสวรรคตครับพอสวรรคตแล้วก็รัชกาลที่เก้าขึ้นครองราชย์ต่อก็มันถูกต้องครับ เพราะมันทำไม่ได้ ถึงนักศึกษาครับเอ่อพอมันทำไม่ได้พอรัชกาลที่สิบรัชกาลที่สิบเนี่ยเอ่อเป็นลูกของ รัชกาลที่เก้า เป็น อ่าหลาน ของรัชกาลที่ห้าสมเด็จปู่ครับสมเด็จปู่ แล้ว สืบเสือสายโดยสายเลือดอะ เอาอยาก จะเป็นใช่ไหมแล้วทำไมไม่เกิดมาใน <laughs> เออไม่เกิดในในตระกูลพระมหากษัตริย์อาจจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ ผมก็เกิดใน ไม่ได้เกิด ในตระกูลที่ต้อยต่ำครับ แต่ผมรักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์รักชาติผมครับ รักศาสนาครับ ไม่ให้ใครมาปูยีปูยำ ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่นี้ครับ ผมทำได้เท่านี้ครับ ซึ่งคณะราษฎรนั้นไม่รู้ไป ไป ไม่รู้ไปเอาตังค์จากไหนมาผมไม่เชื่อว่านักเรียนจะมีรถขยายเสียงครับมีงบประมาณตรงนั้นผมไม่เชื่อว่านักเรียนจะสามารถ เอ่อตั้งเวทีได้เครื่องเสียงใหญ่ๆเอาตังค์มาจากไหน แล้วก็ผมถามน้องเขาคนหนึ่ง ผม เรียนอยู่ศรีปทุมนะครับผมถามว่าเอาแล้ว กลับมาจากกรุงเทพ น้องเลยไม่ไปชูซ้ำเนี่ยก็มั้งเออหนุ่ยก็ไปเลยแต่หนุ่ยไม่บอกแม่ก็มาตามนี่อยู่เฉยๆก็ก็มาตามครับ เพื่อนไม่ใช่อยากไปครับ ไม่ใช่อยากไป ถึงมาพูดว่าปฏิรูปสถาบันปฏิรูปเลย หวังที่จะเอาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ใช่ไหมเออ ผม รับไม่ได้ครับ ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เขาตกทอดกันมาสืบสืบทอดกันมาตั้งนานแล้ว อืมนี่เรื่องนักการเมืองที่ทำให้เสียเสียเพราะนักการเมืองนักการเมืองที่ไม่จงรักภักดี ครับ ฝากไว้กันกับพี่น้องผม หมดเรื่องที่จะพูดแล้ว ครับสวัสดีครับ